สวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขคนครับปกติเช่นเคยนะครับในสองหนุ่มอีสานยุคใหม่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
เปิดคลิปมากคือบ่เห็นว่าทีมงานมาดิไปใส่เบิด
เขาปลาบัวจักสิออกได้บ่
โอ้ พี่น้องเพิ่งนี่มากันมาเล่นอีหยังครับทีมงานนั่นเลิกดิ
พี่น้องเห็นบัวโจโดจังสี่บ่แม่นของเล่นเด้อนี่
เนี่ยไปบ่ได้เลยนี่
เออ น้ำเลิกแห้ง
พี่น้องเบิ่งครับนี่ทีมงานเฮาพักกันเฮ็ดหยังนี่ครับนี่
ที่แรกตกลงว่าให้เพิ่นเอาบ่นี่นึกเห็นว่าแต่บัวซ้ำนี่นึกว่าแต่น้ำเพียงของเขา โอ้ย มันลงมามันเลิกแห้ง
เดี๋ยวครับทีมงานเฮาเลี้ยงหนากระดานนะครับเด้อพี่น้องเด้อแต่แนมกันบ่เห็นเห็นบ่นี่
มื้อนี้
แนมไปใส่ได้ไปขัวบ่ค่อยเห็นกัน
มื้อนี้มาหลาย มื้อนี้มาทีมใหญ่
วันนี้มาทีมไงเลยครับมาเล่นปลาไง นี่เริ่มเริ่มเห็นกันบ่
หายไปไรเนี่ย
ได้ทายบ่
นั่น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 วิรัต
ไอ้
ฮะนั่นนะครับกูเด้อ
โอ้ยเพิ่นเห็นไม่ได้ถึงไอ้ไล่มารถเตือนผมเพิ่นถึงมองสัตว์ไม่ไล่ลงนะ ว้าย
มองสัตว์ไม่ไล่ให้
ว่าจะไปได้ใกล้แล้วบ่แม่นตัวนี้
โอ้ยฮอดใกล้ฮอดใกล้แล้วบ่แม่นตัวนี้
มาหอดมองสัตว์ไม่ไล่ให้ที่นี่
ไหลมาโดนเติบนะครับเพราะได้ประมาณอยู่ประมาณห้าหกเมตรนึงครับ กดสิไปได้ที่ละต้น ผู้ให้เราที่งานเราอยู่ไปฟังผู้หนูมีครับเด้อเลี้ยงหนากระดันกันเลย นะครับมื้อนี้ไม้แปลกนะครับพี่น้องเด้ออ่อนบ่เคยได้ทายปลาบัวจังสี่พ่อเตือนะครับเด้ออันนี้เป็นคลิปแรกของซองครับ มื้อนี้มื้อแรกของซองครับที่ทายปลาบัว
เทิงเลย
แต่ว่าครับพี่น้องแนมเมืองจังสี่พี่น้องก็เราคำนวณในใจเบิ่งครับว่าสิพ่อป้าอีหยังครับ เอ่อเมื่อวานเพิ่นว่าอีกทีมงานหนึงด้านหลังเฮานี่เด้อครับเด้อปัญหากินข้างๆกันเพิ่นว่าประเทศปลาโดอันขาดแห เพิ่นว่ามันเป็นปลาโดขาดแห บ่ฮู้ว่ามื้อนี้มันสิไปทางใดมันสิไปอยู่หม่องใด <laughs> มันสิมาทางทีมงานนำเลิกหรือไปทางทีมงานเขาครับเดี๋ยวรอเบิ่งครับ ครับโอนสิพาเบิ่งด้านบนครับ เอ่อ เฮาเริ่มแรกเฮามาตั้งแต่ผุนนะครับเด้อนี่แหละสุดๆพี่นี่ครับบัว พี่น้องแน่นไม่ดีครับจังสิเห็นทีมงานนะครับเด้อ ต้องจ้องเลยครับจังสิเห็นกันบ่จ้องบ่เห็นเลยนี่ <laughs> อินเตอร์ใหม่ <laughs> ทีมงานเฮาทีมงานนำเลยเข้านะครับน้ำมือที่เฮ็ดแตกไปเรื่อยครับพี่น้องเออ ส่วนแหเฮาสิใส่อุ้มมันมันมันใกล้เลยครับเด้อพี่น้องเด้อใกล้แห้งเด้อ พี่น้องแนมๆเห็นนี่นี่เห็นบ่ครับนี่อันต้นไม้เขียวๆนี่นั่นแหละครับมันต้องวิดนี่ไปหน่อยนึงครับนี่ต้นไม้นี่วิดไปหน่อยนึงก็จังสิเป็นสิเป็นด่างหมองใส่แหเฮาครับจังสิสิ้นสุดหมองไหลเฮาต้องไล่อีกใกล้เลยต้องผ่านบัวนี่ไปไปพอหมองแป้น พอหมองแป้นเลยไปอีกปุ๊บพอบัวหนาเก่าๆครับบัดนี้ อ่าจังสิถึงแห ครับนี่ที่ทีมงานเฮาก็จะไปได้ที่ละกล่าวบ่แม่นง่ายนะครับพี่น้อง <laughs> เอ้ยว่าครับเอาจะอัปเดตให้เบิ่ง ตุดออกหมองแป้นแล้ว นี่นะทีมงานเรากำลังโผล่มา อ้าวนี่ก็เป็น อันนี้ห้อยทีมงานอื่นเขาเอาเลยครับเด้ออันนี้เป็นแป้นนี่แต่ก่อนมันก็เป็นโกบัวสีกันครับ เป็นเนาะเขาลือไปไว้ทั้งด้านข้าง <laughs> ทีมงานเขากำลังออกมาจากปลาบัวครับ ต่อไปก็เป็นปลาบัวคือเก่าครับนี่ละพ่นที่โอนมาอันที่โอนซีมา อันนี้หมองทีมงานอื่นเขาเอาครับ เขาก็ลือขึ้นด้านข้าง อันนี้คือ ดังตะข่ายด้านไทยครับ ลูกเป็นคนกลางไป นี่ เห็นเรากำลังเอาไปอยู่ อันนี้คือประตูหลังเฮาตีกำลังสิปิดครับ เพิ่นมันเฮ็ดตีนมันทั้งหมดครับตีนด้านแต่เบิ่งตอนนี้มันเริ่มปีนแล้วเห็นว่านี่กำลังไล่ไป โอเคครับ
สอบรับผลเลย
พี่น้องครับเพิ่นกลางด่างเด้อครับเด้อ นี่เออกลาง <laughs> กลางเหียแล้วครับพี่น้องครับ ปลาต้องบอนหลายๆครับพี่น้องไม้นี่ปลาต้องบอนหลายๆ แต่เบิ่งย่ำเขาแหเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แก่บ่พ่อลุงแก่ยังนี่แก่แล้วตัวนี้ แก่แล้วบ่เปิด เออนี่จับให้เพิ่นกลางแห ปลาต้องบอนหลายๆครับแต่เบิ่งมันสิเข้าแหหลายปานใดสมกับมันบอน ปลาต้องหลายแห่งครับไม้นี่
ไอ้คนผู้ใหม่ก้างไม่แหนบ่เคยก้างบ่เสีย
<laughs> มันสิมานบ่ <laughs> พี่น้องอย่าลืมลุ้นเป็นกำลังใจช่วยกันนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ป้านี่บ่น่าสิผิดหวังครับพี่น้องซึ่งสมกับมันบ่อนหลายขนาดนี้ เออบ่น่าสิผิดหวัง <laughs> บ่น่าก็ไปจ้ามใกล้แท้
อันยาจ้าแบบย่อเยอะ
<laughs>
บ่มักเลย
นั่นเหลือหลายเด้
เอาไปข้างรับพุ่นละ
บายบายมึงเลยดูไปจกมึงเลยดูบายบายกำมึงเลย
พี่น้องตอนนี้ป้าไงเขาออกเลยครับพี่น้องเด้อตัวนึง เป็นไผ่ออกไปเลยครับ
โอ้ยึกไปยึกด้างที่สองไปเลย
โอ้ส้นคนในแหปุ๊บแล้วเตอที่สองพอได้ออกไปเลยครับ เป็นไผ่ออกไปเลย
ยึกยึกตรวจเลยถึง แบบไม่ขายโต๊ะท้าวังโกแค้นนะ
เออ เสด็จนั้นเลย อีส้นคนที่เดียวหนึ่งพอได้ออกเลยโอ้ ออกได้ครับพี่น้องโอ้
มันออกไปโดนหลังมันอวยมาเอง
น้อยเดียวมันเขาไปแหแล้วออกมาแล้วมั้ง
มันอวยมา
มันเนี่ยมันขบกัน
มันอวยออกมา
มันแย่งกันขบ
อวยมากับทางเลยทีนี้
เรียบร้อยเลยครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งเขาออกไปแล้ว บ่ได้หูขนาดซ้ำ
นั่นนี่ยัง
โอ้ไหนต้นคนบ่โอ้คนนั้นคน คนออกไปแต่วังใด
เราออกไปซ่อมมึงเลยดิ
นั่นแหละแบบด้วยกันเลยพี่น้องบอลนั่นเสร็จละ โอ้
ทางจวดปวดเลยเนาะ
เออไปเลย
สูดนี่ผู้เสียเลยมาทางนี้
เสียดายครับเสียดาย
นี่จะสิ คนเลย
นะครับพี่น้องครับตอนนี้รอจังหวะปิดแหนะครับเด้อเพิ่นเอาออกจุเบิดละ
อ๋อตัวเดียวบ่
ฮะ เอาออกไปเลย ฝนไล่เด้อครับพี่น้องเด้อถ้าบุญฝนไล่แล้ว รอเพิ่นให้สัญญาณมาปิดแหก่อนครับ อาจจะสิได้ลุ้นเบิ่ง แต่แต่ปลาใหญ่ตัวนั้นออกไปบ่ทันมีศูนย์เลยครับ หมูว่าอยู่ทางในมีอีกบ่ ไปยังปลาต้อง <laughs> รอรอเพิ่นก่อนปิดแหครับนี่
สลัด
ฮักก็ ห่อไว้บ่ห่อไว้บ่อยู่เด้อ
นี่สลัดกูแท้นี่เหรอ
<laughs> เอาห่อกลมๆไว้
หักข้อพับเลยล่ะ
ดึงเขาดังเข้าไป
แต่มีมีแต่ปลาตองแล้วนี่ บ่อนนี่ ต้องให้ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดตีนครับ
เอาเราด้วยเลย
หน่อย เอาได้เวลาแล้ว
เอาเลยบ่
เอาออกเลย
ว้าว
อันนี้เดี๋ยวนี้เด้อ อันปล่อยละ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิปีนแห ยังไง ปีนลง ยังไง มันปีอะไรกันนี่ ด่างเฮากำลังสอนสอนไว้สั้นที่สองครับ มันบ่คิดว่ามันสิออกเร็วขนาดนั้นก็เลยบ่ทันได้บ่ทันได้สอนไปสั้นสอง
เดี๋ยวพ่อใหญ่นั่นละตอมด่างเล่าตรงนั้น มันตอบบ่ซ้อ
แต่แต่แต่ตอนนี้มีมีด่าง
บ่เกิดเป็นอยู่คนออกมือมันออกมาได้จังได๋วะกูแปลกใจอยู่
เอ่อออมไว้สั้นสองแล้วครับ ถ้ามีปลาก็น่าจะเอาอยู่อยู่ แต่มันบ่ทันสนให้เลย
ก่อนทำคนที่มันมีปากบ่
ไอ้บ่ทันปิดบ่ทันมาปิดยังปิดแล้ว เพิ่นปิดแล้วครับมันปิดแฮแล้วเด้อ โอเค ผม
ไปบ่บ่
ปิดแล้ว แต่ตอนนี้แฮครับปิดแล้วครับ
ไอ้คือดังใส่อยู่
เออดังอยู่ข้างหลังคน เรียบร้อย ฮ่าตอนนี้อุ่นใจเลยครับจังหวะหนึ่ง แฮได้ปิดแล้ว ฝ่ามือมาเลยตั้งปี
ก็ผล
ฝนตีปะนี่
มาสูตรเก่าๆ
ฝนสิไล่เลยปิดแฮปึ๊บบ่ได้เห็นฝนนี่นี่โอ้กับพี่น้องนี่ นี่ครับเด้อ มันเป็นสายฝนเลย เริ่มมืดกันมาแล้ว แบบเก่าๆเลยครับเกิดปิดแหลงปึ๊บพอฝนโลด มันเห็นมาทันเห็นป้าอยู่ แต่ปลาตองนี่ครับหลายครับปลาตองมันบ่อนถ้าเบิ่งดูว่าเราเอาขึ้นเด้อปลาตองสิหลายกว่าปลาชนิดอื่นนะขึ้นในเบิ่งโดด ตอนนี้คันไล่ตีนแหอยู่
ขวบขวบ
ตัวนี้ปัดอยู่นอกแหครับพี่น้องครับ
เห็นบ่มันอยู่ในด้าน
ไปตีด่างนอก
อ๋อป้าป้าหยังคือตัวใหญ่แท้
เอ้ยตีตีตัวใหญ่ ป้ายังนี่
ต้องเนี่ย
ตองใหญ่เลย
น้ำถ่วมหัวดินี่
กอดกอดอันนี้พ่อลุงบ่มีอันนี้ เออ
อุ้ยอยู่ตีนแหเลยเด้นี่ตีนตีนด่าง
กำไว้กำไว้รับไปแล้ว
นี่บุ้งกินแล้วมันแล้ว
ออกไปหลายคนเนาะ
โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่แต่นี่
ปลาไก่บ่
ปลาตองใหญ่
ปลาไก่มันจะมีจุดตัวหาง
อืมปลาตอง
ไก่มัน ลายนี่มันมันมันมีจุด
เป็นยังปลาใหญ่สิออกบ่ได้เนาะตัวนี้ยังออกได้
กันบ่มีด่างพื้นสองบ่พอมัน
เออ เสียดายครับตัวใหญ่ ใหญ่เห็นนะครับพี่น้องว่าเป็นตัวไหนอันนี้ปลาตองนะครับเป็นปลาไก่ ตอนนี้เพิ่นกำลังตุ่มแหครับพี่น้องครับ แล้วกำลังดันตุ่มขึ้นหนึ่งยกขึ้นไป ตอนที่เท่ากัดด่างทั้งขางนะครับเห็นปลาบอดหลายหลายครับพี่น้องปลาต้นตุ่มมาเป็นแหแล้วปัดเอามือจับเบิ่งผัดบ่ค่อยเห็น อันบ่บ่เห็นสมกับที่มันบ่อนนะครับ เลยเลยเป็นแปลกๆอยู่นี่ ถ้าเบิ่งครับสิเป็นจังใดแต่ตอนนั้นมันมันมันบ่อนหลายหลายเด้ ตอนที่กลางเหกลางด่างอยู่นั่น ทีมงานก็นั่งเบิ่งมันบ่อนอยู่ครับว่าโอ้ว่าผ่านเลยมื้อนี้ แต่พอเป็นแหขึ้นมาแล้วบ่เห็นปลา ให้พี่น้องรอลุ้นเบิ่งนำกันนะครับเด้อเป็นกำลังใจเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเอาขึ้นได้บ่ฮู้ละว่าสิมีหลายปานใด
มา
<laughs> มันกำลังห่อห่อเป็นถุงครับยัดลูกเงี้ยเขาไปหากัน
มาเป่าเหนาสั้น
แล้วก็หมุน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 ยกขึ้นครับ เอา
มีอยู่มันบ่หลาย
อืมบ่หลาย
เจ็ดแปดร้อยตัวมีอยู่ดอก
โอ้ปลาตองใหญ่เหมือนกันบ่ โอ้โอ้ปลาหยังปลาปลาหยังปลาเสี่ยมบ่ อู้ปลาตองคือกัน หมื่นหมื่น เดี๋ยวเป็นกำลังใจใส่กันครับพี่น้องครับรอเพื่อเราขึ้นพุ่นละ เออกำลังเมียนด่างเมียนเห็นข้างบน
มันก็จะซื้อคนสุวาล่ะตื่นเช้ามาหงุดหงิดโลด
<laughs> บ่ได้มา
กูหน้ากูตาถั่วเลยมึงบ่คุ้มค่ามุดน้ำเลย
<laughs> หมุนมาเบิดมือครับพี่น้อง อืมถึงปลาใหญ่ตัวเดียวก็ออกไปจ่อยกำลังว่าส้นกำลังมวนกันว่ามีส้นปลาในด่างในแหเจ้าของ ส้นทางหนึ่งพงออกทางหนึ่งเลยครับ มันสูนถือโคตรแล้วมันก็เสด็จ มันก็ไปเลย กำลังบอกกันมวนๆอยู่ว่ามีคนซูนปลา ซูนปุ๊บรับไปเลย ถ้ามีตัวหนึ่งบ่ใหญ่สำนั้นก็เอาแน่
แต่ต่อ มืออื่นแล้วเอาอันนี้มา มาปั่นแล้วก็สูบเอาเลย
<laughs> เห็นอยู่ เออสูบเลยเห็นเมียอยู่
อยากไปรถเติมบ่ดิ บ่ได้ไปสู้
โอ้ยสมหมองมั่งหมองไรมา
<laughs> ส่วนก็เห็นยากเจ้าว่า ส่วนก็เห็นใหญ่ๆไล่มามื้อนี้เป็นมื้อที่ไล่ใกล้ที่สุดเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ บ่เคยไล่ใกล้ปานนี้ดอกครับไกลแฮงครับ เพราะว่าถ้านับ อันทีมงานหนึงทีมงานน่ะเพิ่นบ่ทันเซานำ ทีมงานน่ะเพิ่นบ่ทันเซานำวะ
สองคน
เพิ่นกัดวานตัวนั่น
สามคน
เพิ่นบ่ได้ตุ่มมานี่เพิ่นกัดวานเอา
บ้านบ่
เออวานเอานั่นยืนถือแหอยู่นั่น
แม่นละ
ทีมงานนั้นเพิ่นก็เฮ็ดไล่มาที่นั่นพูนทีมงานนั้นนึง <laughs> คนถึงน้อยๆเพิ่นไล่มาแต่พุ่นติ เป็นมือที่ไล่ไกลแฮง ถ้าเบิ่งยกแหขึ้นสิคุ้มกับไล่ไกลบ่
ว่าป้ามันจอยถึงเอ็มแลมันไกล
<laughs> จ่อยหรือบ่ป้าแล่นไกลแฮง
ป้ามันท่านมันเหมาแท็กซี่มาบ่ได้มันก็เลยอยู่
<laughs> ตอนนี้เมาแท็กซี่แล้วป้า
เพราะว่าเหมาแท็กซี่มาบ่ได้มันเลยจอย
หายหมุนแล้วบ่
เลยมาบ่ไกล
มันแหฝุ่นมันคือโคกไว้ฝุ่น
หมุนแล้วบ่
มันจะได้กระซัง
นี่ครับเพิ่น
ได้สั่งเหี่ยวมัน
เพิ่น
มีอยู่ในป่า
เวลาเพิ่นฮอดแล้วเพิ่นก็หมุนครับ หมุนให้มันพันพันพันเขาแล้วก็ จับยกขึ้นเลย
มีในป่าเนี่ยละก็สิบโลเลย
<laughs> ยัดกันโลสิบโลเอ้ย ไก่กันยัง
ก็โลสิบโลมันได้อยู่เด้
น่าสิดันถึงแล้วครับ
น้ำ
ดำกูละกิโลไหนอยู่ดอก
บ่ได้บ่ถึงสิบโลบ่
บ่
อู้สูตรป่าอีก
โอ้ตัวลงไปแบบนี้
แปดโล แปดโล
เฮลโล
หมดถึงแปดดอกสิบสอง
จะมาต้องแปดสิบแปดโลนี่
มีแต่ปลาต้องใช่ไหมบอกเดินแน่ๆมันมีแต่ปลาต้องที่มันบ่อน
ไปไปไป กอดกอด
อ้าวเพิ่นว่ากอดได้แล้ว
ว่า
ลองเริ่มยัง
เพิ่นว่ากอดได้แล้ว เอาถ้าเบิ่งแต่ตั้งนั้นดินแสดงว่าแม่นเอิ้นดินละโอ้ดินทั้งพุ่นละแสดงว่ากอดละ นี่นี่นี่ ในท่านั้นคือจังบ่ดินกอดแท้บ่เนาะ
จับมันถึงกันบ่
นี่โอ้พูดเด้อหัดหัดละ
ก็เราไปจิต
บ่เลี้ยว
เจอยังว่าอยู่
มันใกล้อยู่บ่
ยังว่าอยู่ทั้งนั้นคือบ่ดินยังว่า
กูหมุนไปก่อนให้มันเขา
หมุนหมุนหมุน
อ่าหมุนหมุนหมุนครับพี่น้องหมุน <laughs> อ่ะ เราให้มันผันก่อนครับ เห็ดเป็นธง
เอ้ยป้ายัง เอ้ยพอต้องเท่า
ต้อง
หลังอีกหนึ่งเทียง
เอาหมุนหลายรอบเลย น่าสิฮัดได้แล้วครับพี่น้องครับ แต่เบิ่งถ้ามันดินดินอยู่นี่แสดงว่าเพิ่นฮอแล้วเด้อแต่เบิ่งมันสิดินบ่
เขามาไก่เถอะ
น่ะนี่ดินดินล่ะเห็นบ่นี่แสดงว่าตอนนี้ดึงได้แล้วเรือขางพุด เอา
ไอ้ล่ะมัน
โอเคนั่นดินทั้งสองขางแล้วขึ้นแท้บัดนี้
ไอ้คนขึ้นเลยคน
วันนี้คนคนดิเอานี่อะ
อย่าขึ้นพูดบ่
เอาขึ้นทางไหน ขึ้นนี่นี่จ้อๆนี่ น้ำไหนถ้าพุ่นน้ำเด้อ
เอาเลยคุณ
ถ้าพุ่นน้ำถ้าพุ่นน้ำ
นี่
ถ้าพุ่นน้ำเออต้องมาทางนี้
เฮ้ยเอาเลยบ่
กระสั่งได้พอ มาครับพี่น้องมาเบิ่งป้าครับพี่น้องครับ ฮะมันกอดขึ้นมาแล้ว <laughs> เฮีย
โอ้ยเดี๋ยวเอาขึ้นบกนี้ให้ถึงที่เลยพี่
เอาเอาไปเอาไปทีละมัน
เออ
มันเบาเลยนี่
มันหนัก
เออ
เอวเอวจนลั่นเลย
เอาสองคนเอาเอามึงจะปล่อยได้หรอว่าทำปล่อยกันไหนฮะ
มองนี่น้ำครับมองนี่นี่
เอาเอาขึ้นโคกเลย
หนาคือบ่เห็นเพราะตุด
มือตั้งแต่ไปหลุนไปเท้าดากบ้างเหรอ
หนาคือบ่เห็น หนาคือบ่มี
อย่าว่าไงนี่
เป็นปัดเออออกแล้วนนท์พี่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 ข้างล่างเล็กตีนปัดวิ่งขึ้นโคกก่อน
มันออกได้หรอมันบุกคุย
เออวิ่งขึ้นโคก
ออกมาขึ้นเศร้าพี่กุกอย่าไปเศร้าหลังมัน
มันบาดเด้
ไหนลูกเห็นอยู่ใส่
มาครับมาพี่น้องมาเปิดเบิงป้าเขาครับ
เปิดเปิดเบิ้ง
ปลาไทยพ่อตก
ก็ไงเดี๋ยวคนไทยมันเห็นบ่หรอ
เออปลาปุ่งบ่มีปลาไทย สมัยกี้ฮักกระเป๋าปุ่งปลาไทย
มาดูแล้วมันเป็นเน่า
แต่ว่าไม่ไรเนาะบ่ที่นี่พี่น้องเอ้ยบ่ที่นี่
โอ้ครับพี่น้องนี่ต้นนี้ออกมาด้านบนแล้วกันได้โตซ้ำนี่ทุกโตของนี่ ปลาตองน่ะ
ก็ต้องมาเลย
ปลาตองดีไงสัมปะไกเลยยังวะ
ดุกสิขังบ่ล่ะ
ดุกดุกดุก
ตุ่มแม่นเนาะตุ่มนะครับปลาลุก
จะไม่กอดขึ้นมาคือควร กอดกอดปลาดุกขึ้นมา
โอ้ยมันบ่ทันหมด
เดี๋ยวเฮินปีนเอากันครับมันหมุนอยู่
หมุนหลายเทียโทษ
เออ
หมุนจนหุ่นอยู่แล้ว เอาแม่เอาปลาดุกก่อน มันสิเสีย กำหัดโหลด
ยิหักเงี้ยทางนอกได้มั้ยทางนอกกัน
เนี่ยไปชอบลองแหมันบิดออกพี่ที่กก
อันนี้ เห็นแล้วบ่ตีนมัน
โอ้ยฝนมาตกนี่จ้อยฝนไปจ้อย
ตกดอก
เออ
ถ้าตกหรอพ้น
มันไหลซุ่มนี่ก็น่ะ บ่ขึ้นง่ายอยู่
ต้องนอนจนข้าวอีกไหม
ยังวิดอยู่นี่
ยังหมุนอีกรอบนึงอยู่ประมาณรอบนึง
เอาเอาออกเอา
เอา
อ้าวครับพี่น้องมาเบิ่งครับ จังหวะนี้แหละเฮาสิได้เห็นปลาใหญ่ปลาน้อยเฮาก็สิช่วงนี้แหละ มันสิเหลือบ่จักโต
ดึงปลาต้องไปนั่งไม่เลย
นี่บ่นี่บ่นี่นี่นี่บ่เดี๋ยว เออโอเค กำลังเอาออกอยู่
ปลาดำ
มื้อนี้ทั้งลุย บ่พอน้ำมาจับนะครับมาพอน้ำบัวแทน ลุยน้ำบัวมา ส่วนอีกทีมงานหนึ่งเพิ่นบ่ทันขึ้นคือกัน
เป็นวานเอาวานเนาะ
เพิ่นก็แนมมาคือกันแหละ
ว่าแต่เขากัดเขากัดไว้บาน
พ่อปลาใหญ่ตัวเดียวก็ออกไปจ้อย
ยังอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่
<laughs> มีไว้แน่เนาะ
ออกไว้แฮะ
มีแต่ปลาตองชนิดเดียวเลยครับพี่น้องครับตอนนี้เนี่ยเห็นตอนนี้
ว่าเดียวดีดอกก็ไม่ดีดูดูเสีย
มีชนิดเดียวเลยนี่ เออ วิดไปใกล้ๆกัน
มีปะต้องมีแต่ปะต้องหน่อย
นี่แต่ปลาตองชนิดเดียวเลย มาแล้ว สมกับมันบอด บ่มีปลาอื่นแก้มน้ำเลย
ต้นที่หยดน้ำผมก็มีโฟโต้
พอหน่อยผมมี
<laughs> บ่มีปลาจีจวดกินเขาเลยครับ
ปะต้องหาก็ดี
มันสิบ่ได้กินเขาเลยบ่จีจวด
โอ้ยหอกของเมื่อกี้อยู่เว้ย
มันไม่แนว
<laughs> ว่าชนิดเดียวเลยครับพี่น้องตอนนี้ชนิดเดียวอีหลีอีหลอเลย
ว่าหอกของเมื่อกี้อยู่วะ
บ่ได้กินเขาเลย
โอ้ยปะต้องนี่ตัวนี้
มีแต่ปลาตองชนิดเดียว โอ้โห
แกมันโขกเลยวะ
นี่ครับบางที
บ่
เดี๋ยวก่อน
เย็บหยอกเงี้ยออกมันเป็นแป้นเศร้าแหกนี้ดีที่กกมันจะบ่มันจังสั่นแหง่าย
เดี๋ยวก่อน
เออเศร้าขึ้น ยำสันเหียมจะสันไง มันพอปองขาดมันออกไป
นี่ครับได้นิดเดียวเลยครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่ได้กินข้าวจีจวดเลยวันนี้
อีปคอต้นเขาต้นนั้นล่ะ
เออแม่นอยู่เนาะมีปลาคออยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนึง
เออเขาก็กินโลด
นี่ครับปลาคอ นี่อันที่อ่อนไว้ไทยกันหลายตัวอยู่ แต่มีปลาคออยู่ตุ้นไว้อยู่
เออยังไม่เจ็บว่าอันเดียว
อย่างที่มีแต่อันเดียวเลยยังว่าชนิดเดียวเลย
อันอันว่าไทยเรื่องไหนว่าไทย
<laughs> ปลาไทยปลาเขาเกี่ยวนั่นน่ะตัวละปลาต้องในติน
บ่ไปหยังดอกเฮาจับไปอยู่
<laughs>
มือเฮามันเย็น
มันหลายแค่นี้นะปะต้องก็ได้
เออโอ้กับพี่น้องครับ เริ่มเฮ็ดเส้นทีมงานนำเด้อนะครับพี่น้องเด้อ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่มือสิมัน
เดี๋ยว เอาขึ้นไป
ไอ้ยางแห้งเด้อน้ำเด้อ
ไอ้อันไม่ไล่มาหาอันมึง บ่หกหก
หกอัน
ไม่ไล่เจ้าเห็นบ่
คุยอะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรเลือดสั่นเนาะ
เพื่อ
คุยอะไรแถวเดียวเอ็นสั่นป่ะ
ไล่ไล่เห็นอยู่
ไม่ไรก็บ่เห็น
คุณลาส่วงว่างแต่แดด
นี่เดี๋ยวปลาตองสนิดเดียวครับพี่น้องครับ
มันจะป้าทีเดียว
โอ้โหสนิดเดียวเลยบ่เห็นปลาอื่นเลยนี่ โอ้โหไปขาวๆอยู่
ทำกินเบิดกินกินกินเบิดเลย
<laughs> เดี๋ยวมันจีกินไงกินจีกินหมดเลย
เก็บเก็บปลาสลิดออกไปจีปน
บ่บ่ไปเห็นเลยคันกินกินกิน
<laughs> เอาพี่น้องไม่ได้ครับพี่น้องแน่มึงมี มีแต่สีขาวเลยครับ เออมีแต่ปลาตองชนิดเดียวเลยบ่มีปลาอื่นเลยนี่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปเทียบให้อีกทีนึงนะ
แม่เรื่องแม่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 มัน
นี่ พี่โอ้ก็ได้โต๊ะเออก็ได้ปลาตองกับมันโต๊ะต้องโต๊ะสนิทของ
บอกบอกคุณแม่ว่า แม่แม่ทุกคน
เออ
นี่แต่ปะตอง นี่ปะไทยหน่อยมีตัว
บ่มีพอโต
บ่มีพอโต
เนี่ย
เจ็บนายผมเสียทักผม
บ่มีปลาอื่นอีหลีเด้แม่นบ่ปลาชนิดเดียวอีหลีเหรอ โอเค ใส่เลย เอามาพี่น้องมามาเก็บปลานั่นครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเก็บปลาตอง อ่าอันนี้เอิ้นว่าเก็บปลาตองเลยครับ
ได้แต่ปะตองยางครับ
<laughs> กับปลาตองกับปลาตองต้นสำนีของเนาะ
เข้าขีดเล่น
นี่ เกือบเป็นโลครับพี่น้องปลาตองตัวนี้ ปลาบ่ได้ไม่ไล่ก็หาย หางไม่เอียงนั่นสิจะดอทั้งพุ่นทั้งนั้น
อีก็ล่อนเลาะ
ปลาใหญ่ที่ขาดออกไป บ่ได้ถือขึ้นมาโซ่ให้เบิ่งจ้อยครับพี่น้องบ่ได้เห็นหัวโตมันเห็นแต่ไฟไปซื่อๆมันซูนปึ๊บมันออกไปเลยครับบ่ได้เห็นหัวโต
พี่น้อง หาก๋วยเตี๋ยวมากินนะพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยมื้อนี้
ยังจะว่าไปไทยสุดตัว
<laughs> <laughs> อย่างดีมีแต่ปลาตองเลยว่ะ
ปลาไทยออกเบิด
แต่ผมมีโฟโต้ตีปะไทย
บ่ได้จีจวดเลย
มันเป็นตีนแหงบ่ชูบ่หยัง
ไปตั้งไฟในพี่ใหญ่ไหม จียบคอนจวดน้ำขี้เขาโลด
บ่อยากกิน บ่อยากกินหักเข่าแล้วล่ะ
กินจะสิว่าบ่กิน
ไปดังติ
เรื่องเนี้ย
ขึ้นอยู่ในกระสอบ
ปลาตองโต
ตั้งเอาปลาคอจีโลด
สำนึงอยู่ครับพี่น้องครับ บ่ใหญ่บ่น้อยใส่หลากหลายครับพี่น้อง
กูว่า
มันบ่คือมื้อนั้นมื้อนั้นตัวใหญ่
มาตึกป้าห่วยมันต้องเอาคู่ขังป้ามานำ
แต่ปลาตองมันแข็งในก็มีน้ำแช่มัน ทนยศ
ก็ตอนนี้แข็งแรงพุ่นแล้ว
อืมแข็งแรงแฮง เป็นปลาที่แบบขึ้นมาบนบกแล้วมันก็บ่ตาย
บ่ทนแต่
จับจับเนี่ยจับรถ
บ่ทนแต่ปลาไทยเองที
อืม
ขึ้นจากน้ำข้าวเดียวก็ตาย
มันก็หลายเติบอยู่ครับพี่น้องครับแต่มัน
ได้หลายอยู่มันเห็นมีแต่ปลาตอง
มันก็บ่หลากชนิด
บ่มีปลาไทย อันแม่นได้ปลาไทยตืมแน่มันก็สิได้หลายแห้งอยู่
บางทีล่ะปู ชนิดเดียวเลยหนาเดียวเลย เดี๋ยวว่ามาเป็นครอบครัวเลย
ใจว่าหนึ่ง ได้ ว่า ไทยจากสองสามตู้แบ่งกันออกแต่พุทธตู้สองสามตู้ก็
<laughs> แนมเบิ่งเด้อเด้อพี่น้องเด้อไม้จังซี่เด้อครับเด้อ ไม้ปลาบัวจังซี่เป็นปลาตองครับ อ่าเป็นปลาตองเลย
มันบ่อนดีเนาะ
อือสมกับมันบ่อนหลายๆ ก็แม่นอีหลีตัวบ่อนปลาตอง
ไม่พอหาลูกบ่
ขึ้น
ได้อยู่
เกินอยู่ หนักอยู่ ถ้าแพงก็บ่ได้มันก็บาด
ป้าเย่ก็พอทุกเที่ยวอยู่มาเที่ยวนี่
นี่ในเสือมันได้เอาปลาใหญ่ๆ บ่ได้เอามาโชว์พี่น้องเลยครับ
ไปไง ดินแป๊บเดียวก็ออก
ไปหาอะไร ชีวิตแบบนั้นมันตื่นห้องบอนบ่
นี่มันมันหลุดไปผีเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อปลาใหญ่ตัวนี้หลุดไปนี่ บ่ฮู้ว่าทางนี้มันเลิกบ่นี่
โอ้ยแต่ว่า
หลุดไปทางนี้
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไอ้ป้าหญ้านาผานี่มันลึกบ่ห้องบอน
อันนี้หม่องเขาขุดลอกครับเห็นบ่นี่อันนี้คือใหม่ๆเลยพุ่นรถแบคโฮเพิ่นจกอยู่นะ เออเพิ่นกำลังขุดอยู่
เก็บหมดแล้วบ่เก็บหมดแล้วแกแหใส่นี่เลย
เขาสิลอกเป็นชลประทานครับ
บ่ที่
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
เอาไปสัวกี่ต้มก่อน
สั้นๆออกก็ค่อยซัวแล้วค่อยเอาไปสั่นถึงๆอีกทีนึง
อื้อหือ
เอาเอาหิวปลามาเลยเลย
โอเคครับมีประมาณนี้เดี๋ยวไปกินข้าวกันนั่นบนครับ
เอาสิสั้นเหีย
บ่แล้ว
ครับพี่น้องครับเมนูเดิมเขาครับ อันว่าแต่สิบ่ได้กินจวดก็ได้กินคือเก่า <laughs> มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ
มีปลาคอตัวหนึ่งให้จีจวดเพื่อส่วน กินข้าวสวยในกันพี่
เอาอะไร
อ่าเนาะเพิ่นกินมีถุงข้าวของไปของมันเลย
น้อง บ่พอ
<laughs> เป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงอยู่
หาพันนั่นละ
มือใหม่มันอาจจะมีมีมีก้อยอยู่หรอก
ไหนมีก้อย สามปีแล้วบ่ได้กินก้อยผู้เดียว
<laughs>
ไปมากกับซ้ำคือเก่า
ซ้ำใจคือเอา
บ่ได้กินก้อยผู้เดียว มือบ่มานกันยังยังหลงเหลือ ว่าแต่มื้อใดสิมานก็บ่แม่น
เอาคุณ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 คอยวานเขาวานน้ำเด้อ
คนบุญแล้วเราบ่ได้
อ๋อว่าทั้งบ้านเขาดอกมันใกล้อยู่มันเป็นสองเดือนเลยบ้านเขา
อ๋อ
แม่ข่อยวันมือเนาะ บ้านไม่ต้องข่อยจะวางหึงละวันหรอก
จวดที่เฮียนมันคือบ่แซ่บว่ะอยู่ได้
ห้อมใต้เนาะที่เป็นห้อมใต้
มันเป็นหยัง
ที่เป็นห้อมใต้แล้วเจ้า
จวดนี้นี่ก็แซ่บว่าจวดอยู่นี่เว้ย
เจ้าเอ็นเจ้าเอ้ย
แปลกเว้ย
เจ้าเคยได้มุดน้ำตัดไม่เกี่ยวหญ้าบ่
ปลากระเดามันอ่อนมองอ่ะ
ไปทำยังไง
ผมมุดมาก่อนผู้ที่เนี่ยผู้คือบริมุดน้ำตัดหญ้า
อย่างนี้คนนั้นหลายจัง ปังไงบ่มีเลยปัง
วันนี้นอนเอาบ่หลับดงบ่แรงกินมุกไรล่ะ
อืมหมูน้ำเลย
เจ็บมุนนาครับวันนี้เว้ย
แต่ว่า เด่นกับน้ำมันออกกำลังใกล้ดีเด้
จ่อยยังว่ามุดมุดซ้ำนี่ข่อยก็บ่ได้ตอกมุด เกี่ยวทั้งไตมันก็ยังยังกัน มันบอกข่อยจ้ำแห้งแคบอยู่
หน่อยนึง เบิ้ลว่าเบิ้ลกันแต่ว่าหลายโพด
ปากเอ้ยหน่อยนึงเนาะ
ว่ายากกันน้ำดีของตัวกันเนี่ยยากกันน้ำบ่ดีเลยมุดจริงๆเลยเป็นเลือดเนาะ
ก็เป็นยากันหนำเลยพี่เนาะ
ไหลตลอด
เอาแบบสองสั้น
จางมันจะเข้าไปนุ่มไปเปลี่ยนยากระดำไหมมันก็บ่เปลี่ยนอะไรเงี้ย
บัดนี้หัวหน้าไปรอเบิ่งดีๆเด้อ
รอมึงอยู่หรอกมันบ่รอบ่บ่ผ่านเลยวันนี้บ่รอบ่ผ่านอยู่
จังคอยมาส่วนกัน
หมายนี่เห็นแต่เพิ่นว่ามาก็มาเลย
บัดนี้ก็ ตัวได้พอที่มือให้แตกสะสะแตกอื้อออก
แกที่เราใส่แล้วเราเนาะฮะ
แต่คือเรา แต่เกี่ยวหอจริงๆเนาะ มันมันต้องหอแหละกินกาแฟกันก็เอาทุนหมากใส่กระป๋องกาแฟกันด้วย
เราบอกเมื่อกี้มันรุ่นมันจะห่อเขาก็ปีกไก่ไปกินเด้
เอามาปังปองเลยเดี๋ยวไม่กินหรอก
เองบ่ปอกปองคอยไปกินปักปองมันเสา
เมียเธอมากินปลา
ป่าเดี๋ยวห้องอยู่ไสล่ะคือบ่เห็นตกบ่เถอะ ห้องคึมๆๆอยู่
แดน
ฝนตกอยู่ภูภูขัน
อืม มาบ่ทันถึงห้องบ่เถอะอยู่
ไปบึ้ง
มามันถึงอยู่ ห้องเราเติบบ่ได้
ตกแห้งอยู่ทั้งพุ่น
แต่มันอยู่บ้านนากอก แต่มันเรื่องอะไรของบ้านนากอก
น้ำเป็นแบบนี้
อืม
ไปอยู่
บ่
เจ้าไม่ได้เก็บขากับป้าบ่
บ่บ่บ่คือกัน
ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากหารายได้เสริมนะครับเล่นเกมอยู่บ้านครับเล่นง่ายได้เงินจริงนะครับพี่น้องก็สามารถแอดไปที่คลิปอ่นเอาขึ้นให้เบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเด้อก็ลองแอดไปเล่นกันครับพี่น้องเล่นง่ายได้เงินจริงครับ
แอดสโบหนึ่งสี่เก้าเล่นเกมได้เงินจริง สนใจแอดไลน์ไปที่ แอทสโบหนึ่งสี่เก้า แอดนะ